ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยนะคะ
นิยายเสียงเรื่อง ซ่อนเงารักจอมทัพ บทที่ สิบห้า หลังเสร็จสิ้นพิธีแต่งงาน จอมทัพก็ย้ายมาอยู่เพนท์เฮาส์กับวิเวียน ภายใต้ข้อตกลงที่ว่าจะต่างคนต่างอยู่ วิเวียนแทบจะไม่อยู่บ้านเลย เธอออกไปเที่ยวทุกวันจนเช้า กลับมาแค่นอนพัก หรือบางวันก็ไม่กลับเลย จอมทัพนั่งอยู่ในห้องทำงานเงียบๆ เมื่อโทรศัพท์ของเขาสั่น ปรากฏเบอร์ของนักสืบที่เขาส่งให้ไปตามติดคามิเลีย เขาจึงได้กดรับสาย ผมส่งรูปของคุณคามิเลียให้คุณแล้วนะครับ วันนี้เธอออกไปกับคุณนักรบทั้งวัน เพิ่งจะกลับมาถึงคอนโดเมื่อครู่นี้เอง แต่ผมคิดว่าระหว่างสองคนนี้น่าจะไม่มีอะไรเกินเลย เพราะไม่เคยเห็นคุณนักรบขึ้นห้องไปกับคุณคามิเลียเลย จอมทัพรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบอย่างรุนแรง เขารู้ว่าการกระทำของเขาอาจจะดูเหมือนพวกโรคจิตที่กำลังหึงหวงแฟนเก่า แต่เขาทนไม่ได้ที่จะเห็นนักรบเข้าไปใกล้ชิดกับคามิเลีย ขอบคุณมาก เขาตอบก่อนจะวางสาย จอมทัพพยายามทำใจแล้วว่าจะปล่อยคามิเลียไป แต่เมื่อได้เห็นรูปที่คามิเลียอยู่กับน้องชายฝาแฝดของตัวเอง ความรู้สึกที่เขาพยายามกดไว้หลายวันกลับผุดขึ้นมาอีกครั้ง ความคิดที่ว่านักรบกำลังใช้จังหวะที่เธออ่อนแอเพื่อแทรกเข้ามาทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ เขาตัดสินใจว่าจะต้องไปเตือนเธอ แม้จะรู้ว่ามันอาจจะทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงก็ตาม เมื่อคิดได้แบบนั้น จอมทัพก็ขับรถไปที่คอนโดของคามิเลียทันที เขาเปิดประตูเดินเข้าไปหาเธอโดยที่เธอไม่ทันตั้งตัว และทันทีที่เธอเห็นเขาเข้ามาในห้อง ก็ตกใจมาก ความรู้สึกที่แสดงออกมาในแววตาของเธอคือความเจ็บปวดและความประหลาดใจ จอม คุณมาทำอะไรที่นี่ คามิเลียถามด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่แฝงด้วยความไม่พอใจ เธอยังไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับเขา และไม่ชอบเลยที่เขามาหาเธอทั้งที่แต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นไปแล้ว จอมทัพเดินเข้าไปประชิดตัวเธอ แต่คามิเลียก็ขยับตัวหนี เขาจ้องเธอด้วยสายตาที่ซ่อนความเจ็บปวดไว้ภายใต้ความเย็นชา ผมมาที่นี่ เพราะผมต้องเตือนคุณเรื่องไอ้นักรบ คามิเลียขมวดคิ้ว เธอรู้สึกสับสนและหงุดหงิด นี่เขากำลังหวงเธออยู่งั้นเหรอ ก็ไม่ใช่เขาหรือไงที่ขอเลิกกับเธอเอง แถมยังไปแต่งงานกับคนอื่นอีกต่างหาก เตือนอะไร คุณไม่มีสิทธิ์จะมายุ่งกับชีวิตของฉันแล้ว คุณเลือกทางเดินของคุณไปแล้วไม่ใช่หรอ นักรบไม่ใช่คนที่คุณควรจะสนิทด้วย มันเข้าหาคุณเพราะอยากจะเอาชนะผม ผมไม่อยากให้คุณเป็นของเล่นของมัน จอมทัพพูดอย่างหนักแน่น คามิเลียหัวเราะเยาะออกมาเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่เพราะความเจ็บปวดที่เธอเห็นว่าเขาทำเหมือนเป็นห่วงเธอต่างหาก แล้วที่ผ่านมา ฉันไม่ได้เป็นของเล่นของคุณหรอ คุณเองก็ทิ้งฉันไปเพื่อแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น ตอนที่ฉันต้องเจ็บปวด และคนเดียวที่อยู่เคียงข้างฉัน ก็มีแค่เขา คุณไม่มีสิทธิ์จะบอกฉันว่าใครเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมสำหรับฉันอีกแล้ว จอมทัพพยายามคงความเยือกเย็น แต่คำพูดของคาเมเลียทำให้เขารู้สึกเจ็บลึก ผมรู้ว่าผมทำให้คุณผิดหวังและเสียใจ แต่ผมไม่อยากให้คุณต้องเสียใจอีกกับคนอย่างไอ้นักรบ มันไม่ได้คิดดีกับคุณหรอกนะ คามิเลียหันมามองเขาด้วยสายตาแข็งกร้าว งั้นเหรอ แล้วฉันควรทำยังไง เฝ้ารอให้คนที่ทิ้งฉันไปแต่งงานกับคนอื่นกลับมาอย่างนั้นเหรอ ฉันเลิกกับคุณแล้ว ฉันจะไปคบกับใครก็ได้ จะเป็นนักรบหรือใครก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องของคุณอีกแล้ว คำพูดประชดประชันของคามิเลียทำให้จอมทัพนิ่งไป เขาไม่รู้จะตอบอย่างไรต่อ เธอพูดถูก เขาเลือกทางเดินของตัวเองแล้ว และตอนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะควบคุมหรือขอร้องให้เธอทำอะไร เขาเพียงแค่อยากปกป้องเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าทุกสิ่งที่เขาพยายามทำ ยิ่งทำให้เธอเจ็บปวด ถ้าคุณจะเริ่มใหม่กับใคร ผมก็คงไม่มายุ่งแบบนี้แน่ แต่เพราะคนที่คุณจะเริ่มใหม่ด้วยมันคือไอ้นักรบ คนที่ผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่คนที่ควรจะอยู่ใกล้ มันหวัง เขาไม่อยากพูดออกมา แต่คามิเลียรู้ว่าเขาจะพูดอะไร คนอย่างฉันมีอะไรต้องเสียหายเหรอ เงินก็ไม่มี ชื่อเสียงก็ไม่มี ฐานะหน้าตาทางสังคมก็ไม่มี อย่างเดียวที่เขาจะมาหลอกเอาจากฉันได้ ก็คงมีแค่ตัวเท่านั้นแหละ จอมทัพมองหน้าคนพูด เขาอยากจะบอกเธอว่านั่นแหละที่เขาหมายถึง ซึ่งจริงๆ สิ่งนั้นเขาก็ได้จากฉันไปตั้งนานแล้ว คามิเลียพูดต่อ จอมทัพแทบจะยืนไม่ไหวกับสิ่งที่ได้ยิน แต่เขาก็เข้าใจว่าคามิเลียคงจะทำเพื่อประชดเขา ประชดชีวิตของตัวเองที่ผิดหวัง รู้สึกยังไงบ้างล่ะ ที่คนของตัวเองไปนอนกับคนอื่น หญิงสาวเอ่ยถามเสียงสั่น น้ำตาเริ่มเอ่อนองอาบสองแก้มของเธอ จอมทัพเองก็แตกสลายไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าเขาเก็บอาการได้เก่งกว่าเธอ เขายืนนิ่งมองหน้าคามิเลียด้วยสายตาว่างเปล่า ก่อนที่จะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบ เพื่อปกปิดความเจ็บปวดในหัวใจ ผมแค่อยากเตือนคุณเพราะหวังดี คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ นั่นมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ คุณไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆเหรอ เรื่องที่ฉันนอนกับนักรบ ฉันไม่ได้โกหกนะ ฉันนอนกับเขาแล้วจริงๆ คามิเลียยังคงคาดหวังว่าเขาจะพูดอะไรบ้าง แสดงความหึง หวง ออกมาบ้างสักนิดก็ยังดี แต่ไม่เลย มันเป็นสิทธิ์ของคุณนี่ คุณจะไปนอนกับใคร ผมไม่มีสิทธิ์อะไรจะไปห้ามอยู่แล้ว เขาตอบก่อนจะรีบหันหลังให้กับเธอ ทำเป็นเดินหนีออกมา เพราะไม่อยากให้เห็นว่าตอนนี้ตาของเขาเริ่มจะหลั่งน้ำตาแล้วเหมือนกัน อีกเรื่องที่ฉันอยากจะบอกคุณ เมื่อเห็นว่าจอมทัพกำลังจะไปแล้ว เธอจึงได้เอ่ยขึ้นมา อะไร ฉันจะย้ายออกจากที่นี่ ถ้าย้ายของเสร็จแล้ว ฉันจะฝากคีย์การ์ดไว้ที่ล็อบบี้ ไม่จำเป็น ผมบอกไปแล้วนี่ว่าคอนโดนี้เป็นของคุณ เป็นค่าตอบแทนของคุณ คุณไม่ต้องย้ายออก คุณเป็นเจ้าของมัน เขาพูดโดยไม่หันกลับไปมองคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง เพราะกลัวว่าเธอจะเห็นน้ำตา ฉันตั้งใจแล้ว ยังไงก็จะย้ายออก ส่วนคีย์การ์ดฉันจะฝากไว้ที่ล็อบบี้ หญิงสาวยืนยันคำเดิม ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้โชคดีแล้วกัน แม้จะอยากขอร้องให้เธออยู่แค่ไหน แต่เขาก็ทำได้แค่ยอมรับทุกการตัดสินใจของเธอ เขาเดินจากไปอย่างรวดเร็ว คามิเลียมองตามแผ่นหลังของเขาไปจนกระทั่งเขาเดินออกจากประตูไป เธอทรุดตัวลงและร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เขาเย็นชาเหลือเกิน จนเหมือนว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยจริงๆ เขาดูไม่แคร์เลย ตอนที่เธอบอกว่าเธอนอนกับน้องชายฝาแฝดของเขา หรือแม้แต่ที่เธอบอกว่าเธอจะย้ายออก เมื่อจอมทัพกลับมาถึงรถ เขาก็หยุดอยู่ข้างประตูรถ หยิบกุญแจออกมาแต่กลับไม่สามารถบังคับตัวเองให้เปิดประตูได้ เขายืนนิ่งอยู่ข้างรถ พยายามควบคุมอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ภายในใจ แต่ความรู้สึกที่ถูกเก็บกดไว้นานเริ่มทะลักออกมา น้ำตาที่เขาเคยพยายามกลั้นไว้ เริ่มกลั้นไม่ไหวอีกต่อไป จอมทัพทรุดตัวลงข้างรถของเขา หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก ความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญจากการตัดขาดกับคามิเลีย และการเห็นเธอเจ็บปวดจนทำอะไรโง่ๆ มันทรมานเกินกว่าที่เขาจะทนไหว เขาปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อายอีกต่อไป ทำไม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ จอมทัพกระซิบกับตัวเอง น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มือทั้งสองข้างของเขากำแน่นแล้วชกลงบนพื้นอย่างแรงไปหลายที เขารู้ว่าตัวเองเป็นคนเลือกทางเดินนี้เอง แต่การเห็นคามิเลียประชดเขา และเดินจากไปเหมือนทุกอย่างไม่มีค่า มันทำให้เขารู้สึกเหมือนสูญเสียบางสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไป น้ำตาไหลอาบแก้มที่ความรู้สึกผิดและเสียใจท่วมท้นในหัวใจของเขา เขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ และไม่สามารถทำให้คามิเลียหายเจ็บปวดได้เช่นกัน